ปัดยังครับ
สวัสดีครับ
มาแล้ว
ผม
เอา
มาแล้ว
จะมาเล่น PB ใน
สวัสดีครับ
EP ที่ 8 นะครับ เชิญรับชมกันได้เลยนะครับ ด่าน แซนด์สตอมนะครับ
สวัสดีครับ
ยังกากเหมือนเดิมไหมไม่รู้นะ
ยังกากเหมือนเดิมนะครับ
<laughs>
โอ้วันนี้เรามีพี่วิวมาด้วยนะครับ
แขกรับเชิญ
พี่วิวครับส่งเสียงหน่อยครับพี่วิว
ครับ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 พี่ช้าง
ไม่เล่นตายไปเลยไม่ต้องเดือดเล่นกลาง
ไม่เอาไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบ
มัน เราภาษาใต้นี่
ไม่ชอบไม่ชอบ
เล่นปกติเลยไม่ต้อง
อืมนั่น
คุยเรื่องอีสาน ไหนบีดัน
ใช่ไปด้วย
อยู่เหลือไอ้กองนี่อยู่เหลือไอ้กองนี่ แต่รับตอนนี้โอ้เร็ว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 
พูดจริง
เดี๋ยวกูว่างอยู่กูว่างอยู่เย็ดเก้
เป็นพูด
โด
อยู่ไหนนี่
โมโนโด
โอ้เลยตายเลยวิวตายเลยใครตายเลย
เออ
มันยิงกันตรงไหนวะ
เนี่ยตอนวางยังไง โอ้ตอนวางยายัง
อ่ะเรื่องหนึ่งเพชร
เหลือใกล้เพิ่มเหลือได้กูอะไรกันอีกนิดเดียวแป๊บนึง
<laughs>
แล้วมึงก็ไม่ใจตอน
ตอนตุกตอนตอนก็เหรอ
เออก็ครับมันลืมกูก็ต้องเป็นว่างว่างว่างเหลือแค่เดียว
โอ้ยตายเลย
อ่ะเจ็บ เออเออตายคนเล็กสู้ระเบิด
เออลาดไอ้นี่ลาดใครวะ
อ่าอยู่นี่อยู่ในเสียงปุงปังปุงปัง
เออ
วอร์มวัน
มันเอามือไปตีมันเออมันเอามือไปตีไป มันเอาตีนไปตีถึงลำ
To go
คนปืนเราอะมือไปตีเคยดูจักกันไหม
มือ มือ
ไม่รู้
เออ
ไปตามไปตามตามมาเลยแต่ต้องคนนี้ไปเลย
มีแต่ขว้ามีแต่ขวาแต่ขว้ามีนะ แต่ขว้ามีนะเมื่อกี้
ไหนอ้อมีไหนอ้อมีไหนอ้อมีเราบ้าง
วางนี้วางนี้ วางนี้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 ครับวางนี้
ครับครับครับวางอีครับ เอบอยครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย ทางหน้าอีหน้าอี
โอ้
ว่างมีหยดหน่อยๆโคตร
ตก
มาเร็ว
เป๊ะ
กระจายหมดเลย
อืมไม่ซกไม่ซกตั้งแดงตั้งแดง ตั้งแดงอยู่ไหนวะ
ไม่ไหวเร็ววะ
ตอนแมวตอนแมวตอน
เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้
เอาไว้แล้ววะ
ไม่มีที่มันน่ากินไม่ได้เดี๋ยวตอนนี้มีปักมาตั้งหมด
ต้องซื้อปลั๊ก
นี่ก่อนไปไกลตู้
ควันไม่เข้าควันไม่เข้า
ข่าวไหนกับข่าวไหนกับลูกผี
กู เอากลางเลยชอบกลาง
ตากลางมันเป็นได้
กลางว่างนะกลางว่าง
ไปเตยหน่อยเข้า
โอ้ต้นมาเร็วไปเร็วต้นมาเร็วต้นมาเร็ว
ไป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 
เฮ้ยสู้ใส่ระเบิดตายเลย
โอ้ตายแล้ว
ด้วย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 
ล่างมานะล่างมานะ
ลัง
ด้วย
ไป
ลัง
ด้วย
สวยหมดครับ
กูวางก่อนไปน้าไม่รู้ไปน้าไปก่อนวางก่อน
ไม่ต้นไม่ต้นไม่ต้น
เล่นกากจังวะ
เยอะปีมาไว้ก่อน
ลักวิวหนูลักวิว
เยอะปีมาไว้ก่อน เดี๋ยวตาหน้าตาหน้า
ลักวิวลักวิว ลักวิว
ตาหน้ารักวิวตาหน้ารักวิว
ลักวิว
มันลักวิวเนี่ย
อืม
ลักไก่ตุ้ม
มีคน อู้อู้
เดี๋ยวว่ะ
โอ้ต้นนี้
อู้อู้
อ้ายยกไม่ได้อยู่ในนี้ปุ๊ก
ลุย
แล้วซับต่อมาแล้วยังไม่ถือปืนไว้
ปิ๊กปุ๊กปิ๊กอยู่ไหนกู
มัน
เออ
เดี๋ยวมันร้อนเลยเดี๋ยวมันร้อนเลยบุกเลยบุกเลย
ไอ้ยันเหรียญลอยละ
คือมันร้อน
ติดเครื่องเลยป่ะ
ติดเครื่องแล้วว่ะ
เต็ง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 
ใช่งั้นเฮ้ยเดือนเบียดวะ
กูดูเกี้ยวเคยไม่รู้เยอะ
กระต่าย
อยู่ในบีตัวนั้นอยู่ในบีตัวนั้น
อยู่ตรงเกตตรงกลางตรงกลาง
โอ้เยอะนู้เยอะนู้ไม่ก็ไม่ก็
ของใครลาดหลามวะ
มาก็เดี๋ยวพี่มือไว้
มันรับเม็ดเลยวิ่งไงตัว
เออกูไอ้ตายแล้วก็กูที่ไม่ทัน
มันเอาเม็ดเลย เออ
เก็บว่า
เป็นการเนี่ยเกรงกว้างตัวเองเกรงกว้างตัวเอง
อีเลยแต่ข้ามดูนะเห็นไหม
เอ้ยเอ้ย
อัพครับครับ
เห็นมาวิวเห็นมาตอน
ไม่มันเย็น
เออ
มึงก้าวไกลกันไหนมาวิวมาตอน
มาทุกคนเลย
มาตอน
บุ้ม
เฮ้ยเดินเบียดยังไงนี่เดินเบียด เอาหรือว่าข้ามไปเลย
วิวใจเย็นวิวใจเย็นวิวใจเย็นใจเย็นวิวใจเย็น
เดี๋ยวมือ
เอาตากลางอันกลาง
เอาเลยไหม ยาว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 เจ็บยาวเจ็บ
อย่าตายอย่าตาย
อย่ายังว่างนะ
ไหนอยู่นะ
ไม่ตอนมึงยิงเลย
โอ้ยยึดแล้วเนี่ย
แต่ไหนตอน
มันยิงกูไอ้ยิง
ไม่อยู่ไหนโอ้ยกอง ว่าจริง ว่า
วิววางนี้เลยก็ได้
เอเลยวางเอเลยวางเอเลย วางเอล้วนเลย
ตาย นึกว่า วิว
ดูจะตากำอยู่เลยตั้งไอ้วิววางนี้
อย่าลุ่นนะอย่าลุ่นนะ
หลุนเลยเดี๋ยว
แต่อย่ามันมึงนี่เลยตัวลุน
เดี๋ยว เดี๋ยววิว
ไม่ได้
เอาเข้าฟิตเอาเองเลยไม่ต้องยิง
อยู่นั่นนะอยู่นั่นเลย
อะไรแล้วมันบอกต้นยันหลักไปแล้ว
เด้งเลยเด้งเลย
เดินก้าวหน้าอีกยิงดูกัน
ไหน
เออผมว่า
แต่อย่างใต้ก็ได้
นิ่งไว้วิวนิ่งไว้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 
อย่างใต้อย่างใต้
อะไรวะแล้วนี่
อืมกูโอ้เจ็บเร็วเจ็บเร็วยุ่งเจ็บเร็ว
มันปันนอน
ตกใจหมด
เรียบร้อย
ตันกันตันงานไข่น้ำด้วย
แต่อย่างมันปันเลย
เออ
มันปันเลย
มันน้ำปันน้ำปัน
วันเดียวกัน
กลางจังวะเลตา
คุณส่งเนียวจากเกม
บุกไปเรื่อย
ไปเป็นตรงก้องอยู่เดี๋ยวเราไม่ได้เล่น
ไปโดนเหยียบเยี่ยว
คือที่อยู่ตรงก้องอยู่ เออวิ่งยาวมันเป็นกอกเลยอยู่แล้วไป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 
ระวังระวังระวังล่างกองระวังล่างกอง
ทางซ้ายตอนนี้หลังเออนั่นนะ
ระเบิดระเบิด
กูอยู่หลังกองเองแล้วนะ
อืม
Bomb has been planted.
โหลลาตาโหลลาโหลลาไอ้โต้เนียน
<laughs> ไม่มีทาง
ต่างยาวตัว
ดูตอนหล่อละเลย
อุ้ยอุ้ย
น้ำแต่แน่น
นี่เหลือดิที่โต้โอ้แต่ยัง
แต่ตายนานแล้ว
ไอ้ยา
ตามไปเอาตา ตาย
เออ
ในเป้า
ก่อนนั่นนึงจะมันยาย
ในเป้าได้ว่าในเป้า
ดูหน่อยเปล่า
หยิบเอาด้วย โอ้มันฆ่าเลยไงวะ
<laughs> ก็แบบนั้น
ไม่ล็อกตัวตัวแล้ว
มัน ได้ล็อกดู
เห็นปล่อยมันเข้ามา
ไป
เคยมันเดินเตะก็ยังรู้ว่ามันเล่งมาขนาดนี้
ไกลเหี่ยวมันจะกูว่าต้องไกลอันนี้มีคนเตะ
กลางกลางกลางอย่างเดียว
เอาตาก็ได้เรื่องนี้
ไปเลยไปเลยไปเลย เจ้งอยู่บีเจ้งอยู่บี
นี่อยู่กันไง
Has been planted.
เอ อ
เจ้งอยู่บีเจ้งอยู่บี
เจ็บแล้วตัวนี้เจ็บแล้ว
สองตัวคนนี้เลย
อยู่กองเก่งนะ
อืม
ลงมาในกองตีน
ยาก
รุมยิงกันอย่างยั่ว
เก่งกงเก่ง
กองเก่งกอง
โอ้เว้น
เก่ง
Red team win.
ได้ MVP อีกแล้วอะครับ
ครับผม
ไอ้ยะไอ้ยะ
อ๋อ สลับสลับ
ตัวนู้นได้10ตัวมันจะได้ MVP เกลียดกัน
<laughs> เขียนไว้แล้วไม่เลยสิ
มันคนกดเดียว
เกมไว้เกมไว้ ก็ไม่เขาจะเลย
ไว้ไม่ได้ก็นี่
ไปมันเดียว
ไปแล้วอุ้ยนี่หนาเบี้ยมาตาย
กูเจ็บเลยนะ
I am sorry ไกลๆกันเลยนี่ใต้ก๊อปก็ไหนรักเคนได้ อันเชิญนะก้าวเสกสรรเนี่ยเชิญก็เรียนเลย
โอ้ยอะ <laughs>
ในโอ้
เชิญนะก็โยกโยกไปมาไปมาก็ไอ้ต้นใจอย่างเลยใจเวนกันนากากันเลย
อืม
อาจจะออกมา
นะ มันชื่อว่านายเสกสรรมาก
นะ เลย
ว่า
ก้าวก้าวเสกสรรไม่น่าใจนะ
ว่าได้เวนเรื่องกัน
ยิ้มไม่หุบกัน
พูดบ้า
อืมใหญ่เร็วใหญ่เร็ว
อุ้ยเคนเซียมากเคนเซีย
เป็นเสื้อตากันนั้น สีที่โบ
เดี๋ยวนี่วิวนี่ เอาเลยเขาเลย
มันเราใส่ลุมอยู่แล้วอย่าไปคิดมาเราใส่
ว่าอย่า
เรามันทางของพี่
เดี๋ยวมันรู้วิธีเล่นของเราเร็วมันทำตามมาบุกบีมันเลย
<laughs> พ่อระเบิดไปแล้ว
ใครอยู่วีกับเรามั้ง
ไม่เอา
โต๊ะมัน
โอ้กลาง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 โซ่กลางโซ่ เมื่อกี้
บุกเร็วนักอย่าง
กลางในตอนมีอันนี้
โอ้เข้ากลางหมดเร็ว
โอ้
เอาอยู่เอา
โอ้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 เอ้ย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 
อุ้ยข้างบนวิวข้างบน
เอาไว้ทุกตัวทุกตัวก่อนอย่าเพิ่งปาด้วย
ข้างบนข้างบนตัว
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ทางไหนดี ไม่รู้ทางไหนดี
จัดให้
เรียบร้อย
ดังไม่ติดเลยดังไม่ติดเลย
หนังไม่ติดเร็ว ใหญ่ได้เหรอเหลือที่คนไปตามคนในปลือ
นี่อัดอยู่ไหม
อัดอยู่อัดอยู่
หลบหลบหลบคลิปนี้หลบ
โอเคครับโอเคครับ
หลบไม่ได้
เข้ากลางนะครับ
มาเร็ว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 
เม็ดเม็ด เม็ด
ด้วย
โอ้โตขึ้น
เวลาโอ๊ตก็โอ๊ตขึ้นมาเวลาโอ๊ตขึ้น
รอบบูมันบูเป็นทางทีม
เดี๋ยวไม่จงปรับตัวกูไปมาไม่ชื่อมัน
เนอะ ดูตัว ตายเร็วไหม
ไม่มาไม่
กลางกลางแล้วกลางแล้ว
มาจริงกันนี่
โอ้ว่าล้างขึ้นแล้ว
อุ้ยไหนไหน
ไหวบนไหวบนไหวบนฟังมัน ลอย
โอ้เม็ด
โหดนะ
โอ้
หญิงหัวเป
เด้งก็คือหัว
โอ้เด้งเด้งเด้ง
หัวเด้ง
นี่ไม่มีใครอยู่บีกับเราเลย
ไม่ชอบ
มันไม่ตึงไงเราเต้นไว้ดิ้ง
ขอเลือกก่อนขอเลือกก่อน
เจ็บเจ็บนะ
ขอบคุณบ้างนะขอบคุณบ้างนะ
แทงอยู่
มีวิว โอ้ กวางน้อยกวางน้อย
กลาง
โอ้ตรงกลางตรงกลาง
ไอ้ยา กลางกลาง
อืมอักหลายไทยวะ เออสวยมากอักหลายไทยนี่สวยละ
มาเด็กกลางจริงนะพวกนี้
ไปยังกัน
นี่แต่กูเลยกังวลเนี่ย
ยาวมีตัวไหม
วิวเลยเนี่ย
เหล็กกลางไง
ดูจากการเด้งแหละ โมดิไซน์
ข้างบนด้วย
อย่าซ่องอย่าซ่องอย่าซ่อง
ไงเดินไป อย่าซ่องใจอยู่ยาวอยู่ยาว โอ้อยู่ยาว
เจ็บเลยเจ็บเลยเอาที่เจ็บเลยเจ็บเลยเอาที่เอาที่เอาที่ เจ็บเลย
ตายแล้วตายแล้ว
เจ็บเลยเจ็บเลยเจ็บเลย
อย่าตัวอย่าตัวเจ็บแล้ว
มวยตายไม่รู้เองเอาไว้ยังนะ
ยิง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  ตื้อคิดเด็กกู
อืมเพื่อจะเรียกว่าโดนนวดเดี๋ยวตายเมื่อแหละ
วัน
ไล่นัดนูนยิงออกมา
เดิน
โอ้ยแล้วก็ตู้
มัน มันเดินแต่เรื่องเมื่อกี้
เกมนี้วิ่งไม่ได้อะตู้
ได้อยู่ได้
ไม่ตัดเดียว ไม่ตัดเล่
ได้ บุกเลยบุกเลย
อีกตัวเจ็บ
ไม่ตู้สักลูกระเบิด
อยู่ข้างบนข้างบน
อีเดี๋ยวเลยเว้ย
อยู่นี่อยู่นี่ตัวนี้อยู่นี่
บนอยู่บน
ไม่ควรรู้ตายมันเร็วเลยชื่อเลย
เจ็บเลยเจ็บเลยเอาดิเอาดิเอาดิไก่อยู่
อยู่ไหนนี่
เอาดิ อยู่ไหวบนฟังมัน
ระเบิดมาแล้ว
ผมว่ามันตายมาเร็วมือชื่อมือ
ดักเลยดักเลยอันแล่นแล่ไปได้ไม่รถเลยเรามันโดนไปยาว
อยู่บนยังอยู่บน ได้เลย นัวหรอก
โบจังโบจัง
อยู่ว่าจังเลยดานลูกมี่เรา
อย่าเชื่อเชื่อเชื่อ
อยู่กวางอยู่กวางอยู่กวางหน่อย
ไม่ได้ใจปีมันตัวละคร
กระต่ายทีกระต่าย อืมต้นเจ็บแล้วมั้ง ขอไม่เล็ด
นี่บิวมาช่วยเลยอะไรยาวกับเรา
โอ้ กลางกลาง กลางมาเร็วกลางมาเร็ว
กลัวเลยไปเลย
ไอ้ยายาวมากันบิวยาวยาว
กลางโซ่กลางโซ่ อืม
อีตึงยังวะอีเฟเลยอีเฟเลย
เดี๋ยวเรากัน เรากัน เดี๋ยวเรากันกลางให้อะไร
อีเฟเลยอีเฟเลย
ให้รวบรวบฟังการว่ากันกันรักกันรักษาในไหมกันไปรวม
ปล่อยบีนะกันปล่อยบีมันไม่เห็นกาวิทนี่ อยู่มานานแล้วไม่กาวิทนี่
เออไปเลยข้างบนนั้น อ๋อเร็ว
เดี๋ยวให้เลย
อันตราเร็วนู่บีดก้าวเร็วนู่เตี้ยงปลาระเบิด
บนบนบนก้าวเร็วบนก้าวเร็วบนก้าวเร็วไม่อะ เอาเรือมันโดนลงมา
อืมเรียบร้อย เอาว่าสู้ซี่สู้ซี่
อยู่บีมาไม่รู้เลยเดี๋ยวระเบิดก้าวบีเนี่ย
2-1 2-1 2-1
กลางกลางกลาง
โอ้ยสวยเอา
เรียบร้อยอ๋ออีกตัวนึง
ได้หนึ่งหนึ่งมันเดียว
แน่เลย เอาไอ้เจ้ายิ่งนั่นถือ มันตายเร็ว
ไหวบนไหวบนไหวบนก้าวไหวบน
ข้ามมาบนก็
อืม
ตัวเล่ลาวอักลาว
มันใหญ่วัดข้างหลังได้สู้ยักษ์
ต้องไปวัดข้างบน
มอน
วัดตาเป้
โอ้โอ้โอ้
ข้ามข้ามเออ แล้ววันนี้เราทำเอง
วัดตาเป้กูจ้างเลย
เอาไป
<laughs>
ปล่อยบีอยู่เด็กเดียวนี่กระจายไปเลยแล้ว
มาบนเยอะหมดเลยวะ
กลาง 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 กลาง
กลางตาย
ยาวมี
ยาวตัว มี มี มี
สองตัว
โอ้ย อยากได้เหรอ เดี๋ยวความอยากได้นี่
เราเกเกนะเร็ววิว
กูยาวเข้า
อยู่กลาง อยู่กลาง อยู่กลางตัว
ไว้นะ เลือดตัวตายแล้ว
ตรง ตรง ตรง
อุ้ย เหลือหนึ่ง เหลือหนึ่ง โต ยิดที่โต
ตัวมันอยู่ยิงเลย
ยืนคนละกว่ากว้างกันเลย
เย้ นั่นแหละ เจ็บแบบพี่นี่เลยอะ ใช่ไหม
โอ้ อยู่ยาวตัวงั้น
ยาว เก็บไว้เลย
ใช่ไหม เจ็บแบบพี่บอกเดียว
ต้องเล่นลักฟิว
โอ้ บุญ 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 เรียบร้อย แพ้ไปแล้วนะครับ
สู้ยากครับ สู้ยาก
แพ้ไปแล้ว
มันรุม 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 ไม่แฟร์เลย
เจ้ากิฟเลย เจ้ากิฟ เจ้ากิฟ บุญแบบลาฮิตเลยแบบลา
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ